สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่พี่จ๋าฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดประจำวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ของวันที่ เจ็ด เนาะ วันที่ เจ็ด แอดให้รูดที่ สาม หลุดไปนะคะ พี่ๆจ๋ามาเฉพาะเด่น สอง แล้วก็เด่น ห้า เนาะ ถ้าใครนำสองตัวนี้ไปเป็นแนวทางก็จะได้ในรอบพิเศษ แล้วก็ในรอบ วี ไอ พี นะคะ ส่วน สาม แอดหลุดไปต้องกราบขอโทษขออภัย พี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ตามต่อกันของวันที่ แปด นะคะ พี่ๆจ๋า วันที่ แปด นะคะ เข้ามาแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ พี่ๆจ๋าสำหรับท่านที่มารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ อาจจะได้ไม่พลาดเนาะเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะ เพราะว่าแอดก็ลงคลิปให้เป็นเวลาด้วยเนาะพี่ๆจ๋า อ่า เนื่องด้วยแอดก็ทำงานประจำไปด้วยนะคะ อ่า ตามต่อกันที่ตัวเด่นในวันนี้นะคะ ตัวเด่นในวันนี้แอดให้เด่นที่ หนึ่ง สอง แล้วก็ เก้า นะคะ แอดจะวิ่งรูดที่ สอง นะ พี่ๆจ๋า วิ่งรูดที่ สอง นะคะ สองศูนย์ นะคะ สองหนึ่ง สอง อ่ะ สองสอง <laughs> แอดก็จะข้ามไป สองสาม เลย สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด แล้วก็ สองเก้า นะคะ แอดอาจจะไปไวหน่อย เพราะว่ารอบนี้ไม่มีสรุปนะคะ หากมีตัวที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะ พี่ๆจ๋า อันนี้ก็ลุ้นได้ทั้งสี่หน่อยนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้น แอดลงสองสูตรก็คือสูตรเม็ดเดียว แล้วก็ชุดตารางตัวเด่นนะคะ คือสูตรมัดรวม อันนี้แอดก็แจ้งทุกวันเนาะ เผื่อพี่ เอฟ ซี ที่มารับชมใหม่ติดตามใหม่อาจจะงงอยู่นะคะ หรือว่าจะดูแนวทางของแอดไปก่อนก็ได้ค่อยตามแอดเนาะ อ่า สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะ พี่ๆจ๋า อ่า แอดคำนวณออกมาได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันแบบนั้นเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่าในรูทที่สองแอดจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ สองศูนย์นะคะ มาแล้วมาอีกได้เนาะ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า สองเก้าหรือสองหกนะคะพี่ๆจ๋าแนวทางแอดให้ไปก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับท่านที่ไม่ชอบสองหกก็กลับหัวเป็นอ่ะสำหรับท่านที่ไม่ชอบสองเก้าก็เป็นสองหกนะคะเพราะว่าแอดคำนวณออกมามีทั้งสองหกแล้วก็สองเก้านะคะพี่ๆจ๋าอ่ะจดไว้แค่ไว้นะคะฝากนำไปพิจารณากันอีกทีนึงแล้วกันนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ